โอเคคนดูก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะวันนี้ จะพาคนดูไปรีวิว skin นะครับผมแล้วก็ map ใหม่นะครับมาดูว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะครับก็มาดูกันเลยนะครับอันนี้มาแค่รีวิวนะคนดูไม่ได้มาเล่นนะครับผม EP หน้าเดี๋ยวผมมาเล่นนะครับ มาเล่นให้ดูนะครับ ในกิจกรรมแรกนะครับคนดูก็คือกิจกรรม แจกชุดโอโรจิมารุนะคนดูพร้อมตั๋วเล่นกิจกรรมนะครับผมตู้อูจิวะนะครับผมอิทาจินะครับคนดู แล้วก็ ทำภารกิจรับท่าจบนะคนดูคือท่าจบของต้นไม้หมื่นปีเลยนะครับผม รับคาถาแสงอุตสานะครับผมแล้วก็ หลังอะไรอะ หลังเล่นนะครับรับโทเค็นนะครับผมฟรีเลย2อันเลยนะครับผมหมาป่าเดียวดายก็เล่นได้นะครับ แล้วก็ชุดนะครับผมเล่นในโหมดทั่วไปเฉยๆก็ได้นะครับผม ให้ยืมใช้7วันนะคนดูแล้วก็ชวนเพื่อนกลับมานะครับแต่ผมก็ไม่อยากได้นะใครอยากได้ก็สามารถทำได้นะครับผม แล้วก็ อะไรอีกวะ ไม่มีละนะครับมีแค่นี้นะครับแล้วก็ อิทาจินะคนดูก็คือนี่ ท่าเปิดตัวนะครับผมก็มาดูกันเลยว่าเป็นยังไงสวยหรือเปล่านะครับ มีตัวทีด้วยไม้กางเขนนะคนดูไม้กางเขน เรียบร้อยนะครับผมก็คือ สวยนะคนดูสวยจัดเป็น คาถา ลวงตานะคนดูเป็นคาถาลวงตาของอิทาจินะคนดู ในวงแหวนของอิทาจินั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับเสื้อแปลงร่างของอิทาจินะคนดูสีขาวผมบอกเลยโคตรสวยนะครับผมแล้วก็เสื้อตามนี้เลยนะครับ หัวก็ตามนี้นะคนดูถือว่าหล่อนะครับผมแล้วก็โปรไฟล์ตามนี้เลยนะครับผม นี่ครับผม กล่องศพผู้ล่วงลับนะคนดูแล้วก็มีดของปลาฉลามนะครับผมแล้วก็ แสงอุตสานะครับผมอาจจะรีวิวไวหน่อยนะคนดูก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ท่าอิทาจินะคนดูคือท่าแต่หน้าผากซาสเกะนั่นเองนะครับผม โอเค หมุนโทเค็นนะครับผมมันจะให้หมุนฟรีรอบหนึ่งนะคนดูใครดวงดีก็น่าจะได้เลยนะครับผมได้โทเค็นได้เลยโทเค็นนี้นะครับนี่นะครับผม แล้วก็จะได้บัตรอันนี้ด้วยนะครับ โอเค กิจกรรมต่อไปนะครับผมก็จะเป็นนี่เลยนะครับผมคือเติมกลุ่มคุ้มกว่านะคนดูคือ ให้คนนึงอ่ะเติม100เพชรนะครับผมต่อคนนะแล้วก็ทุกคนจะได้รับรางวัลพิเศษนะคนดู ต่อคนนะย้ำนะว่าต่อคนนะครับผมแล้วก็มันจะหมดภายใน15วันนะคนดูก็คือรางวัลพิเศษก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมมีหัวโอคาเงะด้วยนะครับ
Wow.
แล้วก็หลังโอคาเงะคือมันก็จะมีกลุ่มมาดาระ เต็มตามนี้เลยนะครับผมถือว่าสวยนะคนดู กิจกรรมก็ไม่มีอะไรมากครับอันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ ในกิจกรรมของสายฟรีอันนี้นะคนดูก็จะมี แจกฟรีโอโรจิมารุนะครับผมนี่เลยนะครับนี่เล่นให้ครบแล้วก็มารับได้นะครับผมถ้าอยากให้ผมรีวิวชุดโอโรจิมารุนะคนดูก็สามารถบอกกันได้นะครับ โอเคแล้วก็โทเค็นก็ตามนี้เลยนะครับผมโทเค็นตามนี้เลยนะครับ ล็อกอินรับนะครับผม48ชั่วโมงนะครับถ้าปิดเกมนะคนดู อันนี้น่าจะมีไปแล้วนะครับ สงคราม นินจานะครับผมก็ มาดูกันเลยนะครับ มา โอ้ นี่ผมก็ชอบเคลลี่เลย <laughs> เอาปืนจ่อละโคตรเฟี้ยว นะครับผมสงครามนินจานะครับผมบทที่2นะก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับ ร่วมมือแก็บนะครับผมแล้วคือแพทที่1บทที่1เองแล้วก็นี่เลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นดาบคาตานะนะครับของนารูโตะของซาสึเกะนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับอันนี้บทที่1นะคนดู ก็ตามนี้เลยนะครับที่เราก็รู้กันอยู่แล้วเป็นท่าของนารูโตะอะไรเงี้ยก็อย่างนี้เลยนะครับแล้วบิ๊กฟุตนี่ผมไม่เคยเห็นนะ อันนี้ก็บทที่2นะคนดูคือมีตามในโอโรจิมารุนะครับผม มินาโตะนะคนดูแล้วก็ โอจิวะมาดาระแล้วก็เนี่ย ตามนี้เลยนะคนดูผมก็ลืมเหมือนกันนะครับ MP40 นะคนดูก็คือ skin นะครับผม skin เป็น skin มรดกนะครับผม อุจิวะนะครับคนดูคือสวยจัดนะครับ โอเคคนดูแล้วก็ ice wall นะคนดู ice wall ก็คือเป็น ice wall หุบเขา สุดท้ายนะครับผมก็คือระหว่าง หมู่บ้านโอคางิกับหมู่บ้านอุจิวะนะครับผมนี่เลยนะครับ แล้วก็ถ้าปิดตัวนะครับผมนี่ พระจันทร์ ต้นไม้หมื่นปีแล้วกันผมขอเรียกว่าต้นไม้หมื่นปีแล้วกันนะครับใครจะเรียกพระจันทร์อะไรแลนดอนอะไรเรื่องขอเลยนะครับผม โอเคแล้วก็ ระเบิดแมงมุมนะครับผมก็นี่เลยนะครับ skin ปืนนะครับผม AK นะครับผมก็แสงอุตสานะครับถือว่า สวยเลยนะครับนี่ก็ตามนี้เลยนะครับนี่ที่ผมรีวิวไปแล้วก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ท่าทาง8ท่านะครับก็คือท่าเปิดตัวของ อิทาจินะคนดูอีกานั่นเองนะครับอุ้ยถือว่าสวยนะคนดูถ้าเปิดตัวอย่างนี้ถือว่าสวยนะครับผม สวยเลยนะครับ แล้วก็ นี่นะครับก็แต่นี่คือพีคกว่านะครับคือโคตรสวยนะครับผม นี่ ผมบอกเลยสวยจัดนะครับ มันชื่อว่าท่าอัญเชิญ ซูซาโนโอะนะครับ ก็ถ้าเรียกไม่ถูกขออภัยด้วยนะครับผมซูซาโนโอะนะครับผม แล้วก็คาถาสัมภเวสีคืนชีพนะครับผมก็คือ return กับเพื่อนได้นะครับแล้วก็ ศึกสุดท้ายของนารูโตะกับซาสึเกะนะครับผมสามารถ ได้นะครับผมถ้ามันมาในตลาดมือผมก็จะเอานะคนดูแต่ไม่รู้ว่ามันมาหรือเปล่านะครับ อันนี้น่าจะเป็น อ๋อมินาโตะนะคนดูอันนี้เป็นคาถาของมินาโตะนะครับดู ปุ๊บปั๊บปึ้งนี่ไง เชี่ยโคตรเหินสายฟ้าเหินนะคนดูแล้วก็คาถาลูกบอลเพลิงไฟนะครับของซาสึเกะนั่นเองนะครับผม ปู้ นี่แล้วก็อันนี้ก็รีวิวไปแล้วนะครับอื่นๆก็มีตามนี้เลยนะครับผม ก็แบบนี้เลยนะครับ น่าจะเหมือนแล้วนะคนดูก็ ใคร ที่อยากเล่นนะครับก็ไปเล่นกันได้นะครับผมก็จะมารีวิวให้ในแผ่นหน้านะคนดูไอตัวละครใหม่ที่มันมานะคนดูก็คือ ตัวละครอะไรวะเดี๋ยวผมไปดู มันมีตัวละครอีกตัวละครหนึ่งนะ ผมจะมาเล่นให้ดูนะครับผมนี่ตัวละครนี้เลยนะครับผมลินนะคนดูความสามารถพิเศษของลินนะคนดูคือพาคุยูโนนะครับผมเรียก คุณนายขึ้นใกล้ๆอย่างต่อเนื่องแล้วเล็งเป้าหมายอัตโนมัติศัตรูหรือไอวอลนะครับผมเมื่อโดนยิงสร้างความเสียหายอย่างมากต่อไอวอลนะครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับ12หน่วย8วิก็ตามนี้เลยนะครับผม โอเคก็ มีแค่นี้นะครับก็ใครชอบก็สามารถกดไลค์เพื่อ support ผมได้นะครับแล้วก็ ติดตามผลงานผมได้นะครับก็ฝากกันด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมอาจจะรีวิวไวหน่อยนะครับขออภัยด้วยนะครับผมถ้า ผมพูดไม่ถูกหรืออะไรก็ฝาก เม้นบอกผมได้นะครับคุณดูเพราะว่าผมก็รีบๆหน่อยนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวถ้าผมเก็บโทเค็นถึงโอโรจิมารุเมื่อไหร่ผมก็จะมารีวิวโอโรจิมารุให้เห็นเลยนะครับคุณดู โอเคก็ไว้เจอกันใหม่ครับ EP หน้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมจุ๊บบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับผม